สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินชมต้นมะม่วงนะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้ ที่มุมสวนตรงนี้นะครับ ปลูกไว้สามต้น สามต้นสามสายพันธุ์นะครับ เป็นมะม่วง ที่ซื้อมาเป็นกิ่งตอนนะครับ ปลูกมาได้สามปีกว่าๆปลูกได้หนึ่งปี ก็จะมีผลผลิตอยู่หนึ่งต้น ก็คือต้นนี้นะครับต้นที่อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนจะเป็นสายพันธุ์อะไร บ้างนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ผมก็จะมีมะม่วง สายพันธุ์พื้นบ้านอยู่ที่สวน อีก สองสาม ต้นนะครับ เป็นมะม่วงสายพันธุ์อกร่องนะครับอกร่องพื้นบ้าน ปีนี้ ติดดอกเยอะนะครับแล้วก็ จับเยอะนะครับ เป็นลูกเยอะ ปีที่แล้ว โดน เพลี้ยลงไม่ได้สักลูก ปีนี้ ดกนะครับมะม่วงอกร่อง ส่วนมะม่วงสามต้นนี้นะครับ วิธีการดูแลรักษา ผมก็จะใช้เป็นปุ๋ยนะครับ ในเรื่องของทางดิน เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ที่ใช้กับทุเรียนนะครับ ก็มาใช้กับมะม่วง ใช้ร่วมกับปุ๋ย สูตรเสมอนะครับ ใช้อยู่สองตัว ส่วนเรื่องของอินทรีย์ ต่างๆนะครับวัตถุอินทรีย์ ก็จะเป็นใบที่เขาร่วงหล่นนี่แหละนะครับใบร่วงหล่นผมก็กวาดใส่โคนต้น แล้วก็จะมีฟางข้าวด้วยนะครับบางครั้ง ผมก็เอาฟางข้าวมามาโปะที่โคนต้นนะครับ ในเรื่องของสารกำจัดแมลง ผมก็จะใช้เป็นอินทรีย์นะครับ ผมไม่ได้ใช้เคมีนะครับ อินทรีย์มันก็จะพ่นบ่อยหน่อยนึงนะครับ อินทรีย์ที่ใช้กับทุเรียนผมก็มาพ่นมะม่วงด้วยนะครับ ในเรื่องของธาตุรองอาหารเสริม ก็พ่นให้เหมือนกัน ส่วน เรื่องของเคมีที่เป็นกำจัดแมลง ผมไม่ได้พ่นนะครับ เข้าไปดูกันนะครับ ปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะได้กินไหมนะครับ ผมก็ปลูกไว้กินนะครับปลูกไว้กิน ต้นนี้ก็คือ โชคอนันต์นะครับ โชคอนันต์นี่ครับ ปีนี้ก็ ก็ถือว่าดกนะครับประมาณนี้ถือว่าดกนี่ครับมันจะมี ช่อละ สามสี่ ลูกนะครับเนี่ย ที่ร่วงหล่นไปก็ ไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นลูกที่สมบูรณ์นะครับเนี่ย เขาก็คัดสรรออกเองนะครับลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์ อ่านี่ครับข้างบน นะครับอยู่ข้างในก็มีนะครับข้างในนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มะม่วง โชคอนันต์นะครับ ผมปลูกวันเดียวกันนะครับปลูกวันเดียวกันเลยนะครับสามต้นนี้ นะครับข้างบนนะครับ ครับข้างบนมีนะครับ ต้นก็ไม่สูงนะครับไม่สูง ก็ ฝั่งโน้นก็มีนะครับ เดี๋ยวจะดูอีกต้นหนึ่ง ต้นที่สองนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้น พันธุ์ น้ำดอกไม้สีทองนะครับ ครับน้ำดอกไม้สีทอง ดูนะครับ ก็ถือว่า ดกนะครับปีนี้ เดี๋ยวผมก็หาหาไม้มาค้ำให้นะครับ เพราะว่ากิ่งเขาจะโน้มลงเรื่อยๆนี่ครับ มันหนักลูกนะครับหนักลูก นี่ครับ ไม่ได้ห่อนะครับไม่ได้ห่อ ผมพ่นอินทรีย์นะครับพ่นใส่เลยนะครับ พ่นอยู่เรื่อยๆนะครับ นะครับ เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันผมมาพ่นให้ครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่ที่ตอนที่เขาเป็นลูกเล็กๆนะครับ เจ็ดวันก็มาพ่นเจ็ดวันก็มาพ่น เจ็ดวันหรือสิบวันนะครับ ก็จะจะสลับกันนะครับ ก็จะไม่เจ็ดวันทุกรอบนะครับอาจจะเป็นเจ็ดวันแล้วก็สิบวันนะครับ ในเรื่องของแมลงนะครับ นะครับ มันก็มีนะครับข้างในนะครับลูกโตนะครับ นี่ครับลูก ลูกประมาณนี้นะครับนี่ มะม่วงอินทรีย์นะครับ นะครับ ผิวสวยนะครับผิวสวยไม่มีแมลงเลยนะครับ ดูข้างล่างนะครับ ผิวสวย ไม่มีแมลงเจาะ นะครับ สารอินทรีย์นะครับที่ผมใช้กับทุเรียน ผสมกับสารจับใบนะครับผสมเลยนะครับ พ่นให้ ทุกเจ็ดวันหรือสิบวันนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ดกนะครับ ข้างใน นะครับ ตกนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้อยู่ รสชาติดีนะครับ น้ำดอกไม้สีทองนะครับ ต้นนี้ รสชาติหวานอร่อยนะครับ ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็น สายพันธุ์แรดนะครับแรด นี่ครับ เนี่ย มะม่วงแรดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยสัญลักษณ์เขานะครับ มันจะเป็นเหมือนแรดนะครับเหมือนแรดนี่ครับเหมือนแรดเลย นี่ครับ ปีนี้ก็ถือว่า มี มีการติดลูกเยอะอยู่นะครับ ครับ ลูกเริ่มโตนะครับ นี่ชัดนี่ครับชัดเจนนะครับเนี่ยมะม่วงแรดนะครับสายพันธุ์แรด ดูนะครับ ผมพ่นเป็นอินทรีย์นะครับ พ่นเป็นอินทรีย์มันจะ มันจะเป็น แมลงนะครับมีแมลงมากิน นี่ครับ แมลงค่อมทองนะครับ นี่ครับดู มันมากินนะครับกินแล้วมันก็ขี้ใส่เนี่ยครับ ใบนะครับใบเสียหมด แต่ก็ เลี้ยงลูกได้นะครับมันมีใบเยอะอยู่นะครับ พ่นสารอินทรีย์ พ่นไปได้ สามสี่ วันนะครับ แมลงค่อมทองมันก็จะจะเจ็บจะป่วยนะครับ มันก็จะหนีไปเองนะครับ เพราะว่าอินทรีย์ที่เราพ่นให้เนี่ยมันเป็นสปอร์นะครับมันเป็นสปอร์ มันก็จะไปเกาะที่ตัว ตัวแมลงแล้วก็มันมันก็จะขยายนะครับขยายฝังเข้าไปในตัว หลังจากนั้นแมลงก็จะเจ็บป่วยนะครับ สามสี่ วันมันก็จะเจ็บป่วย มันก็จะหนีไปนะครับ พ่นแรกๆมันก็จะกินบ้างนะครับนี่ครับ ตอนนี้หยุดกินแล้วนะครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเดินดูนะครับ ต้นมะม่วงสามต้นที่ผมปลูกไว้ตรงนี้นะครับ เป็นการปลูกไว้กินนะครับปลูกไว้กิน ปลูกไว้ประดับสวนนะครับ ก็ จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ